สวัสดีครับ วันนี้ได้พาทีมงานโอเคมาเบิลนะครับ มาติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวหินแกรนิตดำเกล็ดทองที่ตำบล ดอนศิลาอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย เป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L นะครับ วันนี้ก็เอาหินมา 2 แผ่น ขนาดความยาว3เมตร10เซนกว้างหน้ากว้าง60เซนนะครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งความยาวเมตร20เซน แล้วก็กว้าง60เซนนะครับจำนวน2แผ่น ตอนนี้ก็มาถึงหน้างาน ครับ เป็นบ้านใหม่นะครับเพิ่งสร้างเสร็จ ก็ทีมงานกำลังมาดูที่อยู่ว่าจะทำการตัดและเจียหินตรงไหน เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไปดูในห้องครัวนะครับ ครับนี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัว ช่างก็ทำการปูกระเบื้อง ติดบานซิงค์เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็รอช่างหิน มาติดท็อปเคาน์เตอร์นะครับ ด้านนี้เป็นหิน ความยาวเมตร20ด้านโน้นจะเป็น2เมตร47เซนนะครับ อีกสักครู่ก็เดี๋ยวให้ช่างเขามาวัดขนาดเคาน์เตอร์แล้วก็ไปตัดหินให้ได้ไซส์นะครับ ครับตอนนี้ช่างก็ได้ทำการวัดเคาน์เตอร์ปูนเสร็จแล้วก็ทำการยกหิน หินชิ้นเล็กนะครับ ยาวเมตร20กว้าง60เซนขึ้นเจียก่อน แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง ที่เอามาคือความยาว3เมตร10เซนแล้วก็กว้าง60เซน จะต้องตัดออกนะครับ เพราะว่าเคาน์เตอร์ปูนมันยาว2เมตร47เซน ช่างก็ทำการ เจียบัว แบบลบคมนะครับ ก็ค่อยๆขัดจากเบอร์หยาบแล้วก็ค่อยไล่ไป เบอร์ละเอียดทีละเบอร์ทีละเบอร์นะครับ แล้วบัว จากด้านขวาครับด้านขวานี่คือด้านขวา ตรงนี้คือยังไม่ได้เจีย อันนี้คือเจียแล้วนะครับ บัวก็จะเงาสวยงามเหมือนหน้าหินเลย ขั้นตอนนี้จะต้องใช้ ความ ชำนาญนะครับ ต้องพิถีพิถันในการเจียไม่งั้นหินจะไม่สวยงามนะครับ ส่วนนี้ช่างก็ได้วัดความยาวให้เท่ากับเคาน์เตอร์ปูน ช่างก็ทำการตัดความยาวออกนะครับ หลังจากช่างได้ตัดความยาวแผ่นหิน3เมตร10เซนให้เหลือ2เมตร47เซนเสร็จแล้ว ตอนนี้ช่างก็มาตัด แผ่นสั้นนะครับ ให้ได้ความยาวเมตร20เซนนะครับ ครับหลังจากช่างเจียบัว แผ่นความยาวเมตร20เซนเสร็จแล้ว ตอนนี้ช่างก็ทำการเจียหินนะความยาว2เมตร47เซนต่อนะครับ หินแผ่นนี้จะเป็นด้านฝั่งซิงค์ล้างจานแล้วก็ อีกแผ่นนึงนะครับ ที่เป็นแผ่นเมตร20เซนจะเป็นเตาแก๊สนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เราจะทำการ top ด้าน2เมตร47เซนนะครับ เป็นด้าน
กาน้ำเอา
ฝั่งซิงค์ล้างจาน
ปล่อยให้มันเอาคนน้ำ
ก็ ทำการใส่ปูนก่อนนะครับ
น้ำเราเดี๋ยว
ใส่ปูนให้ได้ระดับจากนั้นก็ทำการยกหินขึ้น top
เดี๋ยวไม่ยี่เราไม่เรา
แล้วก็เคาะให้แน่น ครับตอนนี้ทำการ top แผ่น ด้านซิงค์ล้างจานนะครับ ความยาว2เมตร47เซนแล้วก็กว้าง60เซนนะครับ ทำการใส่ปูนแล้วก็ยกหินขึ้น top แล้วก็เคาะให้แน่นนะครับ รอปูนเซตตัวประมาณ15นาทีก็ทำการ เจาะนะครับ เจาะหลุม เพื่อจะซิงค์ล้างจาน ตาม guideline เทปสีขาวนะครับ ที่ช่างทำการ mark ไว้ เมื่อ top แผ่นนี้เสร็จนะครับ ก็จะทำการ top อีกฝั่งหนึ่งก็คือ เป็นทางด้านของเตาแก๊สนะครับ หินก็ได้การตัดเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ ใส่ปูนแล้วก็วาง top เป็นลำดับต่อไป ตอนนี้ช่างทำการ top ฝั่งซิงค์ล้างจานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งเตาแก๊สก็ top เสร็จแล้วกำลังใช้กาวต่อหิน เชื่อมระหว่างรอยต่อนะครับ เพื่อให้เชื่อมกันได้สนิท อีกสักพักนึงครับรอให้ปูนเซตตัวอีกสักครู่ก็ทำการเจาะนะครับ เพื่อ ใส่ซิงค์ล้างจานแล้วก็
ฝั่ง
เจาะเตาแก๊สนะครับ เป็นลำดับต่อไป หลังจากนั้นก็ค่อยเก็บรายละเอียด เก็บยาแนวเช็ดทำความสะอาด
เออแบบลงยา
แล้วก็เอาซิงค์ลองสวมเข้าไป เอาเตาแก๊สสวมเข้าไป ถ้าใส่ได้พอดีก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับสำหรับงานติดตั้งท็อปเคาน์เตอร์หินแกรนิตดำเกล็ดทองนะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างทำความสะอาดเช็ด ยาแนว แล้วก็เอาซิงค์ล้างจานสวมดูนะครับ แล้วก็เตาแก๊สก็สวมได้ สวยงามเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดผลงานใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ